สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะอุ้ยไม่แน่ใจว่า กล้องนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็กำลังใช้กล้อง GoPro อยู่นะคะ ไม่รู้มันจะกันสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวไปถึงถนนใหญ่จะเริ่มถ่ายใหม่ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกจากบ้านจ้า ตอนนี้มันจะสะเทือนนิดนึงแป๊บนึงนะ โอ๊ยไม่ได้สิ ลงเขา มันจะสะเทือนมากเลย แล้วก็กล้องมันเอียงมาก เดี๋ยวใส่อันปิดปากก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจอดก่อน แม่ว่าเด็กขึ้นกล้าม ไปพอง ติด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  กำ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  อ่ะ พร้อม ที่จะพูดคุย โอ้ยแต่ว่า เส้นทางเนี่ยมันอาจจะรุกรังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า กล้องน้องแป้งเนี่ยมันจะสะเทือนกันสั่นได้เท่าไหร่นะคะ กำลังจะเลย ตลาดหนองนวล ไม่ได้ออกมาปั่นจักรยาน 2-3 วันแล้วอะ ตั้งแต่ไปถ่ายแบบ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเนาะหลังจากที่ไปถ่ายแบบเนี้ย โอ้ แหลมเลย ปรับเกียร์ สนุกนะคะเวลาออกมาปั่นจักรยานหนึ่งทีก็ ตอนนี้กำลังจะออกจากด่านละ ปั่นมาสักพักหนึ่งออกจากบ้านนะคะ ว้ายสบาย สนุกดี ว้าว คุณนายมาข้างหลังนะคะ ก็ วันนี้ได้เห็นน้องแป้งปั่นจักรยานเนาะ ก็ไป โอ้รถ น้องแป้งรู้สึกว่าน้องแป้งใช้คิดว่ามันน่าจะมีสะเทือนนิดๆแหละ โอ้ดูดิ ธรรมชาติสวยมาก เพราะว่าอันที่ติดตัวจักรยานเนี่ย น้องแป้งใช้ตัวเก่าอันที่ได้จาก ตั้งแต่ กล้องติ๊กไอแล้วอ่ะ คือมันเป็นอุปกรณ์อันนั้นอ่ะแต่ว่าน้องแป้งเอามาใส่โกโปรนะคะ น้องควายสวยมาก แต่ว่ามันติดกับจักรยานไงคือแบบสลับไม่ได้ โอ้ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่าโอ้ ลูก เสียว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  คือแบบช่วงนี้เนี่ยคือสายที่น้องแป้งกำลังปั่นจักรยานมาเนี่ย เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะแต่ว่าที่บ้านน้องแป้งเนี่ย ยังเลยค่ะ คือว่าจะไปถ่ายกิจกรรมที่โคกหนองนาอีกครั้งหนึ่งอะไม่ทำเอาอะไร แค่ล้างเท้าป่ะ คิดว่าได้หาปลาหรือว่าอะไรเงี้ย
เขาผูกกันได้พวกออกบ้าง
โอ้ แหลมเลยอะ ธรรมชาติสวยแต่ว่าถือกล้องให้ไม่ได้ มันต้องจับกล้องออกมาอย่างเงี้ย เอาวันนี้ดูกับน้องแป้งที่ปั่นจักรยานก่อนนะคะเส้นทางที่น้องแป้งออกมาปั่นเนี่ยก็เป็นถนนใหญ่นะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงตอนเย็นไง รถมา ชิวๆนะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยก็เริ่มออกจากด่านมา ด่านหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนเย็นเนี่ยอู้ธรรมชาติสวยงาม เดี๋ยวจะสลับกล้องให้เป็นตรงข้างหน้านะคะได้เห็นวิวตรงสวยๆก่อน นายมาข้างหลังไม่ทันนางแปงละ ตอนนี้เป็น4 โมงเย็นนะเจ้า โอ้ จะมีความสุขดีนะคะแดดไม่ออกคือแบบเห็นชาวบ้านเขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย วันนี้เห็นกับน้องแป้งชุดธรรมดาที่ปั่นจักรยานก่อนนะคะ วันไหนที่พร้อมนางแปงพร้อมที่จะใส่ชุดจักรยานมา แล้วจะมาถ่ายอีกที่หนึ่งโอ้สบาย โอ้ คือตอนนี้เนี่ย ต้นข้าวเนี่ยอาจจะเป็นสีทองแล้วนะ เดี๋ยวก่อนหาที่จอดก่อนแล้วจะ สลับกล้องให้ ขอให้เลยตรงด่านไปอีกด่านหนึ่งก่อนแป๊บนึงนะ กำลังจะถึงป้ายเมืองเชียงตุงแล้ว จากบ้านหนองนวลกำลังปั่นเส้นทางท่าขี้เหล็ก นะคะ เส้นทางสู่ประเทศไทย กำลังหันหัวมาทางฝั่งประเทศไทยค่ะ แบบทางจะมีลูกรังนิดนึง โอ้ หลบไม่ได้เพราะว่ามันลูกรังหมด รถเมล์แบบนี้ก็วิ่งแล้วนะ โอ้ย ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานไป โอ้สิไปอะไรจังสีเนี่ยโอ้ ด่านนี้ มีรถแมคโครด้วยแต่แล้ว ผมว่าคงไปได้นะ รถเมล์วิ่ง โอ้น้ำแปงจะสวนทางดูให้ดูนะ จักรยานยังไม่เป็นไรว้ายฝน สวนทางสวนทาง ว้าว <laughs> ทำให้ด้วยขอบใจหลายเลย สลับทางสลับทางเพราะว่า ตกแต่งโอ้ยไม่ใช่ตกแต่งเลย อันนี้อยู่ โอ้ย รถมาเยอะรถมาเยอะ ว้าวทำไมวันนี้รถเยอะอ่ะ มา มีคนหาปลาด้วย ฝุ่นเยอะมาก ต้องใส่แว่นละ คือความจริงต้องไม่เห็นชุดจักรยานเนี่ยต้องมีแว่นต้องมีหมวก ต้องมีเสื้อต้องมีที่กางเกงเป็นปั่นจักรยาน ต้องมีรองเท้า ว้าหน่อย คิดว่าหลายคนคงไม่เห็นวิวเห็นแต่หน้านางแปง เดี๋ยวสลับกล้องให้กับคุณนายก่อน ว้า หาที่จอด จอดตรงนี้แหละ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จอดรอคุณนาย อยู่ตรงนี้สวย ว้า คุณนายไปแล้ว โอเคสลับกล้องแล้วนะครับ ไปกันค่ะ เหมือนน้องแป้งจะลืมเปิดโหมดอันที่กันสั่นปะเนี่ย คุณนายรออยู่นู่น วิ่ง ไปค่ะคุณนาย อะไรอย่างนั้นเนี่ย คือแบบไปเร็วไม่ได้เลยอะคือแบบมัน สะเทินมาก รู้จักถนนแล้วก็มันก็ดีอยู่นะ เนี่ย ถนนที่หลายคนแบบว่า อยากเห็นไงนี่ไงที่มันมีต้นสักสองข้างทางอะ แรมแค่ไหนคุณนายไปก่อนไหม ให้นางแปลงไปก่อนซะเลย เป็นช่วงเย็นแล้วไง โอ้โหต้นข้าวเก็บเกี่ยวแล้ว คือแบบ มีควันอ่ะ คงจะสะเทินหน้าดูเลยดู โอ้ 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 ว้าวเราเจอ FC ด้วย อุ้ยนางเปง สวัสดีนะคะสวัสดีผ่านหน้ากล้องเลย อุ้ยดีใจตื่นเต้นปั่นจักรยานไม่เป็นแล้วว้าว FC ครับ เฮ้ยนางเปงพูดไม่เป็นแล้วค่ะตอนนี้ ว้าวคุณนายเรามี FC ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยอ่ะ น่ารักน่ารัก ไม่แน่ใจกล้องจะจับทันไหมนะคะจับภาพทันไหมเนี่ยเดี๋ยวจะแคปมาให้เลย น่ารักน่ารัก ว้าว เฮ้ย ถนนเส้นนี้สวยมาก ดูดิ คือแบบเวลาเราปั่นช่วงตอนเย็นเงี้ย เราจะเห็นชาวบ้านที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ยเนี่ยสวยงาม ตามธรรมชาติ เวลาเขาเลี้ยง วัวเลี้ยงควายเขาก็จะแบบ ชิวๆนะคะที่นี่ เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ว้ายเหนื่อยซะเลยนั่นร้องได้แค่ท่อนเดียวเนี่ยแหละ เดี๋ยวกลับไปฝึกก่อน วิ่งเลย โอ้ FC อีกแล้ว อะไรคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปจอดที่ตรงป้ายเข้าเมืองเชียงตุงที่มีภาษาขืนภาษาพื้นเมืองบ้านเรานะ เส้นนี้สวยงาม ดูดีกำลังเก็บเกี่ยวข้าวเกี่ยวด้วยมือนะคะเนี่ยดูดี กับหัวจักรยานเดี๋ยวลงน้ำเลย โอ้ใจเอ้ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงจะรักโอ้ สิร้องเพลง หายละ จะถึงแล้วนะไปเข้าเมืองเชียงตุงซ้ายมือค่ะ นี่จะเห็นกองข้าวที่ผู้ คนที่นี่นะคะก็จะลักษณะประมาณนี้เนาะ เก็บเกี่ยวข้าว นี่ไงเข้า ได้ที่เป็นคันเป็นคันรถ หลายรอบเลยแหละ อ้าวตรงป้ายมีคนปะเนี่ย เนี่ยป้ายอยู่ซ้ายมือ ได้เราเลี้ยวซ้ายนะ
แต่ตัวคุณมือนะ
กาก็ กันเนี่ยก็แล้ว กันใครนะ กันเลยนะ อ้าวไม่ได้กันเลยล่ะ อะไรคะเนี่ยคุณได้ คือเคยจำได้ไหมคะครั้งหนึ่งที่น้องแป้งเคยมาปลูกดอกไม้ที่นี่กับคณะเชียงตุงอ่ะที่ ดูแลความสะอาดหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะความดูแลทางเงี้ยคือตอนนี้เราก็มา จอดอยู่ที่ตรงป้ายเข้าเมืองเชียงตุงนี่ค่ะนี่นะคะใจภาษาข้างบนเนี่ยใจตมโยมาโจโซบาอีนะคะภาษา แถวที่สองเนี่ยภาษาขืนภาษาพื้นเมืองบ้านน้องแป้งเชียงตุงนะคะเมืองเชียงตุงยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะนะคะก็ แล้วอีกแถวหนึ่งเนี่ยเวงเก้งตุงหมจมห้าตอนนะคะ ก็ภาษาไทยก็ เชียงตุงยินดีต้อนรับค่ะภาษาอังกฤษก็ warmly welcome ค่ะเชียงตุง warmly welcome นะคะ ก็เชียงตุงจิ้งตุงจางดงเก้งตุงได้ทั้งหลายภาษาเลยนะคะนี่ ก็ คุณนายนี่ เดี๋ยวดึงต้นดอกไม้ออกเลยนะคะ อัปเดตก่อน โอ้โหดอกไม้ที่เรามาปลูกก็ติดอยู่นะตอนนั้นที่เรามาปลูกเนี่ยแห้งแล้งมากๆเลย ดูดิ
ให้โทรอยู่ยางเดี๋ยว
อือหือ นี่ปั่นจักรยานมากับคุณนายนี่2 คันนะเจ้า คือวันนี้เนี่ยทดลองทั้งกล้อง GoPro แล้วก็ ที่ติดจักรยานนะคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศที่น้องแป้งปั่นจักรยานมานะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสะเทือนหรือว่ามันจะกันสั่นหรือว่าจะรับเสียงภาพยังไงก็ เราติดตามต้องดูคลิปนี้นะคะ คือความจริงเนี่ยเวลาเราปั่นใช่ป่ะตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะปั่นเลยตรงนี้ไปนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพูดคุยเล่นระหว่างทางมาด้วยก็เลยคือแบบต้องเอาเวลานิดหนึ่งเนี่ยค่ะแต่ความจริงก็ต่อวันเนี่ยวันละ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะที่ปั่นจักรยานแล้วก็ ประมาณเนี้ยค่ะ คือช่วงเนี้ยรู้สึกว่า ชาวบ้านจะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ จะเห็นผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย กับคุณนายของเราด้วย เส้นทางที่น้องแป้งมาเนี่ยก็จะเป็น คือ อันเนี้ยค่ะ ที่เราเห็นแบบมันเหมือนเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นวิถีของคนที่นี่อยู่แล้วนะคะ คือข้างๆทางก็จะมีทั้งกระท่อมด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกว่ามันเหมือนมืดๆครึ้มๆฝนยังไงไม่รู้อะ อ๋อเดี๋ยวจะเอากล้องเนี่ยติดตรงที่จักรยานคุณนายของเราแล้วก็ให้ดูน้องแป้งนะคะจะปั่นจักรยานเป็นยังไง <laughs> พร้อมกับชุดอยู่บ้าน <laughs> นะคะฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งกับคุณนายด้วยนะคะ